ให้เราเปิดมาในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 4 กันค่ะ ผู้ที่เป็นบิดาอย่ายั่วโทสะบุตรของตนแต่จงอบรมเลี้ยงดูโดยการฝึกฝนและสั่งสอนตามแนวขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ผู้ที่เป็นบิดานะคะ ทราบไหมว่า คำว่าบิดาหรือพ่อเนี่ย มาจากไหน มาจากพระบิดาใช่ค่ะพระบิดานะคะเป็นพ่อคนแรกของโลกเลยนะคะพระคัมภีร์บอกว่าด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าลงต่อหน้าพระบิดาผู้ทรงเป็นที่มาของนามแห่งตระกูลทั้งมวลของพระองค์ในสวรรค์และบนแผ่นดินโลกนะคะพระบิดานะคะ จึง เป็นพ่อคนแรกของโลกนี้นะคะและพระองค์ทรงรักโลกมาก เรารู้ใช่ไหมคะพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกนะคะ จึงได้ประทานรักและมีการกระทำไม่ใช่รักแต่พูดนะคะได้ประทานพระบุตรของพระองค์พระบุตรคนองค์เดียวของพระองค์มาให้โลกนี้นะคะเพื่อที่ว่าผู้ที่วางใจในพระบุตรจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะแล้วก็ความรักของพระองค์เนี่ยมีมากมากมายเลยเราสามารถรับความรักจากคนนู้นคนนั้นคนนี้ได้เขา จะให้นู่นให้นี่เราก็มีแต่เราจะไม่เจอใครหรอกที่ยอมให้ลูกเขาเนี่ย มาตายเพื่อเรามาอายเพื่อเรามาบาดเจ็บเพื่อเราถูกไหมคะแสดงว่าพระบิดานั้นรักเรามากมากมากจริงๆและไม่ใช่แค่พระบุตรที่พระบิดามอบให้นะคะในพระคัมภีร์ยังบอกว่าพระองค์ผู้ที่ไม่ได้ห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นะคะแต่ได้ประทานพระบุตรนั้นให้กับเราพระองค์จะไม่ยิ่งเมตตาประทานสิ่งสารพัด มาให้เราพร้อมกันกับพระบุตรนั้นหรือนะคะคือให้พระบุตรแล้วยังให้สิ่งสารพัดกับเราด้วยนะคะไม่ได้หยุดแค่พระบุตรอย่างเดียวนะคะและความรักที่มากมายเหล่านี้นะคะ ของพระบิดาไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจุดจบมีให้เรื่อยๆและไม่มีใครพรากเราไปจากความรักของพระองค์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความตายไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ว่าจะเป็นวิญญาณชั่วทูตสวรรค์หรือว่าปัจจุบันอนาคต เบื้องสูงเบื้องลึกไม่มีอะไรพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้นะคะ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าพระเจ้ารักเราขนาดนี้ เราควรที่จะต้องเลียนแบบ พระองค์รักลูกๆของเราอย่างที่พระองค์ทรงรักนะคะและข้อพระคัมภีร์หลักที่เราอ่านมานี้นะคะ บอกไว้ละข้อแรกเลยคือ อย่ายั่วโทสะบุตรของตนนะคะ การยั่วโทสะบุตรของตนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ นานะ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  you cannot catch me มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะยังรวมไปถึงการที่เราวิจารณ์ลูกเราตลอดเวลาด้วยเช่นเราอาจจะบอกว่าทำไมอ่ะทำไมไม่เคยทำอะไรถูกเลยอ่ะ สักครั้งได้ไหมช่วยทำอะไรดีๆทำอะไรถูกๆหน่อยได้ไหม ทำไมอ่ะทำไมไม่เป็นเหมือนอย่างพี่เอเลยอ่ะทำไมถึงไม่เป็นเหมือนอย่างน้องบีเลยล่ะ การทำแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่โอเคนะคะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าหลุดปากเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควรเลยนะคะแต่ให้กล่าววาจาที่เป็นประโยชน์เพื่อเสริมสร้างผู้อื่นตามความจำเป็นของเขานะคะเพื่อที่จะได้เป็นผลดีให้กับเขา แล้วโดยเฉพาะผู้อื่นคนนี้เป็นบุตรของเราเป็นลูกของเราอะเราคงไม่ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะไม่ทำให้เขาเสียความมั่นใจเราจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่านะคะแต่เราจะใช้คำพูดที่หนุนจิตชูใจเขาให้คำชมเขาตามที่เหมาะสมนะคะ การตั้งความคาดหวังให้กับลูกที่มากเกินไปก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะเช่นลูกต้องได้เกรด A ล้วน A ทุกตัวลูกต้องเก่งทั้งบุญและบูลูกต้องเรียนเก่งออกเล่นกีฬาเก่งว่ายน้ำเก่งเทควันโดแม่นนะคะลูกต้องเล่นดนตรีเป๊ะโมซาร์ทต้องเข้านะคะ การตั้งความคาดหวังอย่างนี้ให้กับลูกนะคะจะทำให้ลูกรู้สึกกดดันนะคะแล้วก็ท้อใจนะคะในพระคัมภีร์ก็บอกนะคะว่าบิดาทั้งหลายซึ่งเรารู้ว่ารวมถึงมารดาด้วยนะคะอย่าทำให้บุตรของท่านขมขื่นใจมิฉะนั้นพวกเขาจะท้อใจ นะคะ อีกเรื่องนึงคือการที่เรา ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหรือเป็นตัวอย่างที่ดีแต่เป็นบ้างไม่เป็นบ้างไม่สม่ำเสมอ เช่น เราสอนลูกว่าอย่าโกหกนะลูกแต่เราโกหกฉ่ำเลย อย่าแซงคิวนะลูกแต่เราเห็นตรงไหนว่างไม่ได้เรามุดเราแทรกตลอดเลยนะคะอันนี้จะทำให้เด็กสับสนและงงและรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลยทำไมอ่ะ พ่อสอนหนูไม่ให้ทำทำไมพ่อถึงทำล่ะ นะคะ อันนี้ก็ไม่โอเคนะคะ การลงโทษลูกอย่างรุนแรงดุด่าต่อว่าตะคอกต่อหน้าคนอื่นทำให้ลูกอับอายอย่างนี้ก็ไม่ควรทำเป็นการยั่วลูกเหมือนกันนะคะ บางครั้งเราอยากจะให้ลูกสำนึกแหละว่าตัวเองทำผิดแต่การกระทำแบบนี้ ไม่เหมาะสมไม่สมควรนะคะ ไปพูดกัน ลับหลังนะคะแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ดีนะคะไม่ใช่ตะคอกดุด่านะคะ หลังจากเรารู้แล้วว่าเราไม่ควรยั่วโทสะบุตรของตนนะคะสิ่งต่อไป คือเวลาพระคัมภีร์บอกเราว่าอย่าทำอะไรต่อจากนั้นพระคัมภีร์จะมีบอกแต่ให้ทำอะไรมีทางออกให้เราด้วยนะคะอย่างข้อนี้บอกว่าบิดารวมถึงมารดาด้วยนะคะอย่ายั่วโทสะบุตรของตนนะคะ แต่จงนะคะแต่จงอบรมเลี้ยงดูโดยการฝึกฝนและสั่งสอนตามแนวขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ บางฉบับคำแปลใช้คำว่าสั่งสอนและตักเตือนบางฉบับใช้คำว่าสั่งสอนและเตือนสติซึ่งเหมือนกันนะคะมาจากคำกรีกคำเดียวกันแต่ว่าการตักเตือนนะคะหมายถึงการสั่งสอนการตักเตือนการแก้ไขโดยการสอนนะคะการ เราให้ใครบางคนเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะบิดาจงอบรมเลี้ยงดูลูกฝึกฝนลูกสั่งสอนลูกตักเตือนลูกแก้ไขลูกช่วยให้ลูกเลือกในสิ่งที่ถูกต้องตามแนวทางตามทางของพระเจ้านะคะ ในสุภาษิตบทที่22ข้อที่6ค่ะบอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พรากจากทางนั้นนะคะ พี่น้องอยากให้ลูกๆของตัวเองเดินไปในทางไหนคะ ทางของพระเจ้าค่ะดังนั้นเราต้องฝึกเด็กของเราลูกของเราหลานของเราให้เดินไปในทางของพระเจ้านะคะเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่7ค่ะบอกว่าจงพร่ำสอนบทบัญญัติเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงบทบัญญัติเหล่านี้ขณะอยู่ที่บ้านขณะเดินไปตามทางขณะที่นอนลงหรือลุกขึ้นนะคะ พ่อแม่นะคะมีหน้าที่ที่จะสอนลูกวางรากฐานพระคัมภีร์ให้กับลูกสอนความเชื่อลูกสอนทางของพระเจ้าให้กับลูกตั้งแต่เขายังเล็กนะคะเพื่อที่เขาจะได้เดินอยู่ในทางของพระเจ้าได้นะคะ เราสามารถทำได้โดยการที่เราอาจจะเล่านิทานให้ลูกฟังนิทานในพระคัมภีร์ตัวละครในพระคัมภีร์แต่ละตัวมีต้องมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโนอาห์หรืออะไรเล่าได้ทุกคืนเลย เล่าให้ลูกฟังแล้วเราก็จะสอดแทรกหลักข้อเชื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักการอภัยความสัตย์ซื่อ การอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะสอนเขานะคะ ทุกคืนพร่ำสอนคือทำอย่างสม่ำเสมอทุกคืนนะคะและเขาก็จะไม่พลากจากทางนั้นเขาจะรู้จักพระวจนะและเขาจะนำพระวจนะไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ สุภาษิตบทที่18ข้อ21คนที่มาคริสตจักรนี้จะต้องรู้จักข้อนี้เป็นอย่างดี ความตายและชีวิตอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันนะคะเราอยากให้ลูกๆของเรากินผลของความตายหรือของชีวิตคะ ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่อำนาจของลิ้นของเรานะคะเราจะกล่าวชีวิตให้กับลูกของเรานะคะ คำพูดของพ่อแม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของลูกต่อความคิดของลูกต่อตัวตนของลูกนะคะ การพูดถ้อยคำที่ยกชูเสริมสร้างลูกจะเป็นการพัฒนาลูกไปในทางที่ดีได้นะคะ แทนที่เราจะบอกลูกว่า โหอยู่นี่ ตัวสร้างปัญหาเลยนะสร้างแต่ปัญหาตลอดเลยทำไมทำแบบนี้ เราลองมาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะ แม้ว่าลูกเนี่ยเป็นคนที่ ฉลาดและมีจิตใจที่ดีนะ แม้ว่าลูกทำได้ดีกว่านี้แน่ และพระเจ้าจะช่วยลูกด้วย เป็นไงคะลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ มีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นด้วยนะคะนอกจากเราจะสอนลูกเราด้วยคำพูดแล้วเรายังสอนลูกเราด้วยการประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะเด็กจะเรียนรู้จากสิ่งที่เห็นได้มากกว่าสิ่งที่ได้ยินนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เราสอนลูกให้อภัยผู้อื่น เราอภัยไหมนะคะเราสอนลูกให้เดินอยู่ในความรักนะคะเราก็ต้องเดินอยู่ในความรัก เราก็จะต้องอธิษฐานก่อนรับประทานอาหารนะคะให้ลูกเห็นนะคะเราจะอ่านพระคัมภีร์ทุกเช้านะคะเราจะอธิษฐานก่อนนอนนะคะและชวนลูกมาอธิษฐานด้วยก็ได้นะคะนี่เป็นการสอนโดยการกระทำของเราซึ่งมันดังกว่าคำพูดอีกนะคะ นอกจากการสอนแล้วพี่น้องรู้ไหมคะว่าเราสามารถลงโทษลูกของเราได้ด้วยนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่ยอมใช้ไม้เรียวก็เกลียดชังลูกของตน เราลงโทษลูกได้นะคะสุภาษิตบทที่23ข้อที่13 14บอกว่าอย่าละเลยการตีสั่งสอนลูกหากเจ้าตีสอนลูกด้วยไม้เรียวเขาจะไม่ตายเจ้าต้องตีสอนเขาด้วยไม้เรียวแล้วจะช่วยเขาให้พ้นจากความตายนะคะ เราสามารถลงโทษลูกเราได้แต่เราลงโทษเขาด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความโกรธนะคะเพื่อให้เขาสำนึกผิดเพื่อให้เขากลับใจใหม่นะคะเราจะไม่ตะโกนใส่เขานะคะแต่เราจะพูดกับเขาดีๆนะคะเราจะถามเขาว่า แม่สอนลูกยังไงครับเรื่องการแย่งของคนอื่น เขาก็จะตอบว่าไม่ให้แย่งของน้องไม่ให้แย่งของใครครับ แล้วลูก แย่งของน้องหรือเปล่าครับ ใช่ครับผมแย่งของน้อง ลูกทำถูกหรือทำผิดครับทำผิด งั้นแม่ต้องทำโทษลูกนะครับ ลูกทำไม่ตรงตามที่แม่สอน และเราก็ทำโทษเขาแล้วเราให้เขาไปสารภาพบาปต่อพระเจ้าและไปขอโทษน้องนะคะแล้วเขาก็จะกลับใจใหม่นะคะ มีตัวอย่างมากมายในพระคัมภีร์ที่พูดถึงความรักของพระบิดานะคะแต่ตัวอย่างหนึ่งที่เรารู้จักกันมากมายเลยคือบิดาของบุตรหลงหายนะคะอยู่ในลูกานะคะบทที่15ข้อที่11ถึง32นะคะ เล่าสั้นๆเล่าแบบให้มันสั้นๆลงนะคะคือพระเยซูทรงเล่าให้ฟังว่ามีชายคนนึงเนี่ยเขามีลูกอยู่2คนนะคะและลูกคนเล็กก็มาบอกพ่อว่า ขอพ่อช่วยแบ่งสมบัติส่วนของเขาให้เขาด้วยนะคะในข้อที่12นะคะ บอกว่าดังนั้นบิดาจึงแบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้บุตรทั้งสองนะคะให้ทั้งสองคนนะคะเป็นพ่อเป็นแม่นะคะในทางของพระเจ้าเราต้องรักลูกให้เท่ากันนะคะให้ก็ให้ทั้งคู่อย่าให้คนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าลูกคนเล็กเนี่ยพอได้เงินไปก็เอาไปนะคะแล้วก็จากบ้านไปไปผลาญเงินหมดเลยนะคะสัมมเลเทเมาแล้วก็สุดท้ายไม่มีเงินเหลือนะคะก็ไปรับจ้างเลี้ยงหมูแล้วก็คิดได้ว่า เนาะบ้านเราบ้านพ่อเราเนี่ยมีคนรับใช้มากมายเลยนะคะมีอาหารการกินดีกว่านี้อีกแล้วเราก็แบบ เรากลับไปหาพ่อดีกว่าไปขอโทษพระเจ้าขอโทษพ่อแล้วก็ ไปขอเป็นคนรับใช้ของพ่อก็ได้ยังไงก็ยังกินดีกว่าเลี้ยงหมูนี้อีกนะคะแล้วเขาก็กลับบ้านไปนะคะและในข้อ20นะคะแต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกลนะคะบิดาเห็นเขาก็สงสารจึงวิ่งมาหาบุตรชายและสวมกอดและจูบเขา นี่คือความรักของบิดานะคะเมื่อเขามาแต่ไกลบิดาเห็นหมายถึงว่าบิดาเฝ้าชะเง้อมองรอลูกอยู่ เฝ้าคาดหวังว่าลูกจะกลับมาคอยมองพอเขามาแต่ไกลก็เห็นเห็นแล้วเป็นไงวิ่งเข้าไปหา เพื่ออะไรตบหน้าสักหนึ่งฉาดแล้วบอกว่าอีลูกทรพีเอาเงินไปผลาญจนหมดหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าไปหาไปสวมกอดไปจูบลูกนะคะนี่คือความรักของบิดานะคะรักแบบไม่มีเงื่อนไขและพร้อมอภัยให้กับลูกเสมอนะคะและลูกก็บอกพ่อว่าตามที่ลูกเตรียมมาเลยว่าลูกขอโทษนะลูกทำผิดต่อพระเจ้าทำผิดต่อพ่อลูกไม่มีหน้าที่จะมาเป็นลูกของพ่ออีกแล้วนะคะเมื่อลูกรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรไม่คู่ควรจะมาเป็นลูกของพ่อแล้วนะคะ ข้อที่22นะคะแต่บิดาสั่งคนรับใช้ว่าเร็วเข้าจงนำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้เขาสวมใส่เอาแหวนมาสวมนิ้วเขาเอารองเท้ามาสวมให้เขาจงนำลูกวัวขุนมาฆ่าให้เราจัดงานเลี้ยงฉลองเพราะบุตรชายคนนี้ของเราได้ตายไปแล้วและกลับเป็นขึ้นมาอีกเขาหายไปแล้วและได้พบกันอีกนะคะดังนั้นเขาทั้งหลายจึงเริ่มเฉลิมฉลองกันนะคะ นี่คือพ่อในทางของพระเจ้านะคะเมื่อลูกกลับมาพร้อมอภัยให้กับลูกเสมอแล้วไม่เพียงเท่านั้น ลูกก็ยังเป็นลูก ให้สถานะของลูกกลับไป ลูกๆทุกคนคะถ้าเราเคยทำผิดกับพ่อแม่นะคะผิดจนเรารู้สึกว่าเราไม่สมควรที่จะเป็นลูกของพ่ออีกแล้วไม่สมควรที่จะเป็นลูกของแม่อีกแล้ว จำไว้นะคะว่าสำหรับพ่อแม่ เมื่อลูกกลับมาพ่อแม่คืนสถานะของลูกให้เลยถึงแม้ว่าลูกจะกลับมาตั้งใจจะมาเป็นบ่าวเป็นคนรับใช้แต่สถานะของลูกพ่อเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะถึงการเป็นพ่อรวมถึงเป็นแม่ด้วยนะคะตามแบบอย่างของพระเจ้าเรารู้แล้วว่าเราไม่ควรทำอะไรและเราต้องทำอะไรต้องทำนะคะเพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่าจงใช่ไหมคะเราไม่ควรทำอะไรและเราต้องทำอะไรนะคะเราจะเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกในทางของพระเจ้าได้นะคะหนุนใจทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะให้กลับไปทบทวนดูนะคะว่าเราได้เลี้ยงลูกของเราหลานของเราตามแบบอย่างของพระเจ้าแล้วหรือไม่นะคะถ้ายังแก้ไขวันนี้ยังทันค่ะ และเรามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พ่อค่ะลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสอนเราให้เราเป็น พ่อแม่ที่ดีให้กับลูกเราให้กับหลานๆของเราให้กับเด็กๆที่คริสตจักรด้วย เราจะไม่รับฟังพระวจนะเพียงอย่างเดียวแล้วหลงลืมไปเราจะนำไปปฏิบัติตามด้วยลูกขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมน